แรงม้าหดแต่บิดหน้าหงาย ทำไมเดี๋ยวนี้ค่ายรถอวดแรงบิดมากกว่าแรงม้า MotoRival จะพาไปดูกัน ใครที่ติดตามข่าววงการมอเตอร์ไซค์มานาน น่าจะคุ้นเคยกันดีกับการแข่งขันด้านแรงม้า ที่เราจะได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ถูกเปิดตัวมาด้วยแรงม้าที่มากกว่ารุ่นเดิม เกทับค่ายคู่แข่งกันไปมาจนเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด จากรถซูเปอร์ไบค์ในยุคต้น สองพัน ที่แรงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แต่ในตอนนี้รถกลุ่มเดียวกันกลับแรงทะลุฟ้ามากกว่า สองร้อยยี่สิบ แรงม้ารู้ตัวอีกทีค่ายรถหลายรายก็เริ่มเปิดตัวรถใหม่ที่ไม่ได้มีแรงม้าเพิ่มขึ้น และหลายครั้งกลับมีแรงม้าน้อยลงกว่าเดิมเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าด้วยซ้ำ ขณะเดียวกันเราก็มักได้เห็นคำพูดประมาณ แรงม้าน้อยลงแต่มีแรงบิดมากขึ้นในรอบต่ำและรอบกลาง แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตลาดเปลี่ยนไป เป็นที่พฤติกรรมของผู้ใช้หรือแรงกดดันด้านกฎหมายกันแน่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายอย่าง แน่นอนว่าเรื่องมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดมากขึ้นทั่วโลกน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญ เพราะการสร้างแรงม้าที่มากย่อมต้องใช้เชื้อเพลิงที่มากและส่งผลมาด้วยค่าไอเสียที่มากเป็นเงาตามตัว การลดแรงม้าลงตรงๆ น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย แต่การจะลดแรงม้าในรถรุ่นใหม่ลงดื้อๆ ก็คงจะทำให้ผู้ใช้ส่วนใหญ่ผิดหวังไม่น้อย ผู้ผลิตจึงต้องหาวิธีเอาใจลูกค้าแบบใหม่ และลดแรงกดดันทางสังคม โดยการยื่นแรงบิดมาให้เป็นสิ่งตอบแทน พร้อมกับบอกเราด้วยว่าแรงบิดนี้จะมาเร็วขึ้นในรอบต่ำและกลาง ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้ใช้ใช้งานได้มากที่สุดในชีวิตจริงโดยพวกเราต้องขออธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนว่าแรงม้าและแรงบิดไม่ใช่ตัวเลขสองอย่างที่แยกจากกันอย่างชัดเจน เพราะอย่างที่เรารู้กันดีว่าแรงบิดคือกำลังของเครื่องยนต์ที่สามารถบิดให้ล้อหมุนได้ แต่ไม่ได้บอกว่าแรงบิดนั้นถูกสร้างขึ้นเร็วและต่อเนื่องขนาดไหน ส่วนแรงม้าก็คือแรงบิดที่ถูกสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง แปลว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่สร้างแรงม้าได้มาก อาจจะเกิดได้จากการสร้างแรงบิดที่มากด้วยตัวเอง หรืออาจจะเกิดได้จากการสร้างแรงบิดที่ไม่มาก แต่สร้างอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องรถมอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์เครื่องใหญ่มีแรงบิดสูงเนื่องจากมีลูกสูบและปริมาตรกระบอกสูบขนาดใหญ่ แต่ว่าแรงม้าต่ำเป็นเพราะว่ามีรอบเครื่องยนต์และความถี่ในการจุดระเบิดที่ไม่สูงนัก หรือก็คือมันเป็นรถที่บิดได้แรงแต่ไม่ได้บิดได้เร็วและต่อเนื่อง ทางด้านของเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายสนามที่มีเครื่องยนต์เล็กกว่ากลับมีแรงม้าสูงกว่ามาก เป็นผลมาจากรอบของเครื่องยนต์และความถี่ในการจุดระเบิดที่สูงกว่า หรือก็คือต่อให้เครื่องยนต์แบบนี้สร้างแรงบิดได้น้อย แต่มันก็ถูกชดเชยด้วยการบิดได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็วแทนส่งผลให้เมื่อทำการคำนวณออกมาแล้วจะกลายเป็นตัวเลขแรงม้าที่สูงกว่า สุดท้ายก็กลับมาที่ปัญหาเดิมก็คือเครื่องยนต์รอบสูงที่จุดระเบิดบ่อย ย่อมสร้างค่าไอเสียที่สูง แปลว่าการพัฒนาเครื่องยนต์ที่เน้นรอบบิดในรอบกลางและรอบต่ำ ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้ใช้ทั่วไปใช้งานได้จริง แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องยนต์รอบสูงลิ่วที่แทบไม่มีโอกาสได้ใช้ หรือก็คือเน้นไปที่การบิดแรงแต่ไม่ต้องบิดรัว จึงเป็นแนวทางการพัฒนาเครื่องยนต์ยุคใหม่ที่มีเหตุผลมากกว่าถึงจุดนี้ก็น่าจะมีบางคนที่เริ่มคิดว่าการลดแรงม้าและอวดแรงบิดน่าจะเป็นแค่ลูกเล่นการแถทางการตลาดโดยค่ายรถที่เพิ่มแรงม้าไม่ได้เองหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน แต่พวกเราก็ขอเตือนทุกคนไว้ด้วยว่าการอัพแรงม้าให้สูงทะลุฟ้า แต่ดันเป็นตัวเลขแรงม้าที่ผู้ใช้ปกติแทบไม่มีโอกาสได้สัมผัสในชีวิตจริง ก็เป็นส่วนหนึ่งของลูกเล่นทางการตลาดที่ทำให้พวกเราอยากได้รถรุ่นใหม่เหมือนกัน
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย